ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อในส่วนของเนื้อหาเรื่องการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ จากคราวที่แล้วที่เราได้ทดสอบลองเขียนโปรแกรมง่ายๆเข้าไปจะเห็นว่าการเขียนโปรแกรมกับ ภาษา Visual Basic นะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากอะไรนะครับ เนื่องจากว่ารูปแบบการเขียนเราอยู่ในรูปแบบของ Object Oriented อยู่ในรูปแบบของการเขียนเชิงวัตถุนะครับ อยากจะได้ปุ่มลากปุ่มมานะฮะวาดไว้ อยากจะได้ข้อความสำหรับการแสดงผลลาก label หรือลาก text box มานะครับ เพื่อมาใช้ในการแสดงผลหรือการรับค่าก็แค่นั้นเองนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นกระบวนการที่ฝึกเรื่องของการคิดนะครับ อยากจะขอเน้นย้ำว่าในการเขียนโปรแกรมแล้วเนี่ยนะครับสาระสำคัญของการเขียนโปรแกรมไม่ได้อยู่ที่ตัวรูปแบบภาษา นะครับไม่ได้อยู่ที่รูปแบบของคำสั่งที่สลับซับซ้อนอะไรนะครับ กระบวนการที่เราต้องให้ความสนใจมากที่สุดก็คือ กระบวนด้านการคิดนะครับถ้าเราคิดได้นะครับว่าขั้นตอนลำดับการทำงานจะต้องมีอะไร 1 2 3นะเราเอาสิ่งความที่เราต้องการตรงนั้นนะครับไปเทียบแมปกับภาษาได้ทุกภาษา ตัวอย่างเช่น ถ้าเรารู้ว่า ขั้นตอนแรกคือการรับค่าตัวแปรเข้ามาหรือรับค่าข้อมูลเข้ามานะครับ เมื่อจะเขียนภาษา Visual Basic นะครับเราก็แค่ไปแมปภาษาว่า Visual Basic ใช้คำสั่งอะไรในการรับค่า นะถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องรับค่านะครับถ้าเราต้องการอยากจะเขียนเป็นภาษา C ก็เพียงแค่ไปแมปภาษา C ว่าภาษา C เนี่ยนะครับคำสั่งอะไรใช้ในการรับค่า นะเพราะฉะนั้นจุดสำคัญของการเขียนโปรแกรมอยู่ตรงที่ว่ากระบวนการคิดได้หรือไม่ว่าขั้นตอนการทำงาน 1 2 3 4 5 ของโปรแกรมต้องทำอะไรบ้างนะครับ บทนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องกระบวนการคิดตรงนั้นนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับก็จะ เกี่ยวข้องกับแนวทางในการที่เราจะเอาโจทย์นะครับทางคอมพิวเตอร์เนี่ยที่เราได้รับมาว่าต้องเขียนโปรแกรม A B C D E นะครับต้องการเขียนโปรแกรมอะไรนะครับเราเรียก โจทย์ตัวนั้นว่าปัญหา นะครับแล้วเราจะมาศึกษาว่าเราจะสามารถเขียน นะครับรูปแบบของวิธีการในการแก้ปัญหา ของคอมพิวเตอร์ตัวนั้นได้อย่างไรนะครับ ศึกษาในส่วนของการเลือกใช้ประเภทชนิดของข้อมูลให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ สามารถที่จะใช้ตัวดำเนินการนะครับแล้วก็สามารถเขียนโปรแกรม แก้ปัญหาทางคอมพิวเตอร์อย่างง่ายๆได้นะครับ ในส่วนแรกนะครับอย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าการที่เราจะเขียนโปรแกรมได้เนี่ยนะครับกระบวนการที่ยากที่สุดไม่ใช่ตัวการเขียนโปรแกรมเลยนะครับอยู่ที่กระบวนการคิด นะซึ่งลำดับของการที่เราจะเขียนโปรแกรมได้นะครับมีขั้นตอนอยู่ 4 ขั้นตอนง่ายๆ ก็คือเรานำเอาปัญหาครับหรือโจทย์ที่ต้องการอยากจะให้เขียนโปรแกรมเนี่ยเอามาคิดวิเคราะห์ครับ นะว่าเขาต้องการอะไร นะครับจากนั้นทำการเรียงลำดับการทำงานครับกำหนดรูปแบบของการทำงาน 1 2 3 4 5 ต้องมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะครับอยู่มาจะแสดงผลเลยไหมหรือมีการรับค่าหรือมีการคำนวณนะฮะกำหนดตรงนี้ลำดับการทำงานให้ถูกต้องนะฮะ จากนั้นทำการเขียนโปรแกรมนะครับหรือขั้นตอนที่เราลำดับได้นั้นนะอยู่ในรูปแบบของโค้ดอย่างง่ายๆเลยฮะ จะเขียนจริงๆขั้นตอนนี้จะเขียนเป็นร้อยแก้วเขียนเป็นตัวหนังสือเขียนเป็นภาษาไทยเลยก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับ จากนั้นเราจึงค่อยทำการ map โค้ดคือทำการแปลงโค้ดที่เราเขียนอย่างง่ายๆเมื่อกี้นี้นะครับให้เป็นภาษาหลักนะตามภาษาที่เราต้องการ นะจะเขียนเป็นภาษา C ภาษา Visual Basic ภาษา Pascal ภาษา Fortran ภาษาอะไรก็ได้ นะครับถ้าเรามีขั้นตอนหรือโค้ดออกมาอย่างง่ายๆเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นสิ่ง output ที่เราจะได้ก็คือตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับ ขั้นตอนของการที่เราจะแก้ปัญหาทางคอมพิวเตอร์นะครับ อันดับแรกเนี่ยมีอยู่แค่เพียง 5 ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกคือทำความเข้าใจกับปัญหาก่อนครับ นะโจทย์ได้มา ต้องเข้าใจก่อนครับว่าโจทย์ให้หาอะไรให้ทำอะไร เมื่อเขียนโปรแกรมเราจะทำเฉพาะสิ่งที่โจทย์ต้องการ นะครับการที่เราสามารถทำอย่างอื่นได้มากกว่าที่โจทย์ต้องการไม่ได้บอกว่าเราสามารถจะแก้ไขโปรแกรมนั้นได้แก้ไขปัญหานั้นได้ นะครับ จากนั้นทำการวิเคราะห์ครับว่า ข้อมูลอะไรคือ Input อะไรคือ Output การเขียนโปรแกรมนะครับจะต้องมี Input และ Output เสมอ นะครับอยู่ๆมาเราจะไม่มี Output ออกมานะครับหรือเราจะไม่ Input อย่างเดียวโดยไม่ทำอะไรออกมาเลยนะครับก็จะมีทั้งกระบวนการ Input และ Output วิเคราะห์ครับว่า โจทย์ ต้องมีอะไรเป็นข้อมูลเข้าโจทย์ต้องการอะไรที่เป็นข้อมูลออกนะครับ จากนั้นทดสอบลองแก้ปัญหาด้วยตัวเองครับถ้าในกรณีที่มันเป็นการคำนวณเราสามารถที่จะทดสอบลองคำนวณด้วยสูตรหรือสิ่งที่เราเข้าใจออกมาซะก่อนนะครับถ้ามันสามารถที่จะคำนวณได้นะครับได้ผลที่น่าเชื่อถือเป็นไปได้ เราจึงจะค่อยลงมือในการ เขียนโปรแกรมต่อไปในขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อมาคือการพัฒนาลำดับของ วิธีการแก้ปัญหา ตัวนี้พูดง่ายๆคือการเขียนโปรแกรม นะครับ คือการเขียนโปรแกรม เราแบ่งมันออกเป็น 3 ขั้นตอนนะครับ คือการพัฒนาขั้นตอนหรือเขียนโปรแกรมอย่างหยาบนะ อย่างหยาบก็คือเราเอาแค่คร่าวๆมาก่อน นะครับ เช่น รับข้อมูลตัวนั้นตัวนี้เข้ามานะ เสร็จแล้วคำนวณด้วยสูตรนั้นสูตรนี้ได้คำตอบมาแสดงผล นะ จากนั้นทำการพัฒนาขั้นตอนอย่างละเอียดก็คือเขียนโปรแกรมอย่างละเอียดนะฮะ ตัวนี้เราเริ่มจะลงรายละเอียดครับ ถ้ามีสูตร สูตรนั้นคืออะไรต้องได้สูตรที่แน่นอนออกมาแล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อมาคือการเขียนคำสั่งเทียม คำสั่งเทียมนะครับ อาจจะเขียนเป็นรูปแบบของโค้ดอย่างง่ายๆครับ เพื่อให้สามารถที่จะเอาไปใช้ในขั้นต่อไปได้ นะครับ จากนั้น นะครับ เมื่อเราทำการเขียนเป็นโปรแกรมออกมาเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่เราละเลยไม่ได้เลยก็คือขั้นตอนของการทดสอบนะ ให้ลองป้อนข้อมูลเข้าไปนะครับ ตามเงื่อนไขที่มันควรจะเป็นนะครับ ดูว่าผลที่ออกมามันใช่หรือไม่ ตัวอย่างเช่น เรามีเงินเดือนนะครับ 15,000 บาท ต้องการคำนวณหาภาษี หรือต้องการหา ประกันสังคมนะครับ เงินเดือน 15,000 บาทนะ 15,000 บาท คำนวณมาแล้วได้ประกันสังคมบอกว่า 20,000 บาท อันนี้แสดงว่าไม่น่าจะถูกต้องแล้ว สามารถทดสอบโดยลองทดสอบ คีย์ข้อมูลเข้าไปดู นะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างในการแก้ปัญหาทางคอมพิวเตอร์ก็คือ สมมุติว่า เรา โจทย์บอกว่าให้ต้องการที่จะให้เราเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อคำนวณหา ค่าประกันสังคม และรายได้คงเหลือของพนักงาน โดยมีข้อแม้ว่าหัก ประกันสังคมแค่เพียง 5% นะครับ แต่หัก 5% ของเงินเดือนนั้นจะต้องไม่เกิน 750 บาทนะ เราจะเขียนโปรแกรมยังไง เมื่อได้โจทย์ตัวนี้มาหลายคนอาจจะงงนะครับ ไม่สามารถจะเขียนได้นะครับ เราลองมาลองทำดูทีละขั้นตอนดูนะฮะ ขั้นตอนแรกครับ ทำความเข้าใจกับปัญหาก่อน เมื่อรับโจทย์มาแล้วเข้าใจหรือไม่ว่าโจทย์ต้องการให้ทำอะไร อันดับแรกคือเขียนโปรแกรมแน่นอน นะครับ อันดับมาคือเขาต้องการให้เราคำนวณหาค่าประกันสังคม แล้วก็ต้องการอีกตัวหนึ่งคือรายได้คงเหลือ เพราะฉะนั้นโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมาจะต้องตอบโจทย์ 2 ข้อนี้ให้ได้ครับ ต้องมีทั้งค่าประกันสังคม ต้องมีทั้งรายได้คงเหลือพนักงานนะ เราเข้าสู่กระบวนการที่ 2 คือทำการวิเคราะห์ครับว่า อะไรคือข้อมูลเข้าอะไรคือข้อมูลออก นะ ข้อมูลเข้าในที่นี้เราจะเห็นว่าก่อนที่เราจะคำนวณหาประกันสังคมหรือ เงินคงเหลือเขาได้เราต้องรู้เงินเดือนเขาก่อน นะ ส่วนอัตราการหักประกันสังคมจะคิดว่ามันเป็น Input ก็ได้นะครับในที่นี้ขอยกว่าเป็น Input เพื่อให้ง่ายต่อการเขียนโปรแกรมแล้วก็รู้สึกว่าโปรแกรมเราจะยืดหยุ่นได้เมื่ออัตราของประกันสังคมมันเปลี่ยนแปลงไป นะครับ มี Input แล้วก็ต้องมี Output ครับ ข้อมูลต่อมาคือ ดูว่าอะไรคือ Output ที่โจทย์ต้องการ โจทย์ต้องการอยู่2อย่างครับ คือเงินค่าประกันสังคมแล้วก็รายได้คงเหลือ นะครับ จากนั้นนะครับทำการ กำหนดสร้างเป็นตัวแปรครับ เราจะเขียนโปรแกรมได้เรามักจะต้องมีตัวแปร ตัวแปรก็คือ ตัวที่ทำหน้าที่พักข้อมูลไว้เพื่อใช้ในการคำนวณ นะครับทำให้การคำนวณเราสะดวกนะแล้วง่ายขึ้น ตัวแปรตัวแรกครับ ผมตั้งว่า salary sal ครับ salary นะ เป็นเงินเดือนพนักงานนะครับ เรากำหนดให้เป็นข้อมูลชนิด ตัวเลขครับ มีทศนิยม นะครับ ตัวที่ 2 คือ social R นะครับ social คือประกันสังคมนะครับ ส่วน social R คือตัวที่เป็น rate คืออัตราการหักประกันสังคม นะครับ เรากำหนดให้เป็นทศนิยมทั้งคู่นะครับ ทั้งค่าประกันสังคมแล้วก็ ตัวที่เป็นอัตราการหักประกันสังคม ตัวสุดท้ายนะครับเราใช้ money นะตั้งชื่อว่า money นะครับให้เป็นรายได้คงเหลือ นะตัวนี้ให้เป็นประกันสังคม ในการที่เราจะตั้งตัวแปรขอแนะนำในเบื้องต้นว่า ถ้าหากว่าไม่รู้จะใช้ศัพท์อะไรเลยจริงๆ ให้ใช้ภาษาอังกฤษภาษาคาราโอเกะไปเลยครับ เราไม่ใช้ภาษาไทยนะครับ เราจะใช้ภาษาอังกฤษ นะครับ แต่การตั้งถ้าหากไม่มีความหมาย มันก็ทำให้เวลาที่เรามาตรวจสอบดูย้อนหลัง มันต้องใช้เวลา นะต้องนั่งนึกนะครับว่ามันคืออะไร ถ้านึกไม่ออกใส่ภาษาคาราโอเกะเลยครับ นะ ประกันสังคมอย่างเงี้ยสมมุตินึกคำศัพท์ไม่ออก ประกัน ก็ได้ครับ ไม่ผิดนะครับในเรื่องของการตั้งค่าตัวแปรนะครับขอแค่เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ในที่นี้เราขอใช้โซเชียลแทนก่อนละกันนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับเราลองทดสอบแก้ปัญหาด้วยตัวเองดู นะครับ โดยลองตั้งโจทย์ขึ้นมาครับว่านาย A มีเงินเดือน 12,500 บาทนะครับ สูตรการหาค่าประกันสังคมคือบอกว่า คิดที่อัตราเรทนะครับ 5% ของเงินเดือนนั้นก็จะหมายถึงการเอาเงินเดือนครับคูณด้วยอัตราประกันสังคมนะครับแล้วก็ ต้อง หารด้วย100นะครับ เมื่อคำนวณออกมาแล้วได้ค่าที่ยอมรับได้หรือไม่ นะเงินเดือน 12,500 บาทนะครับมีประกันสังคมอยู่ที่ประมาณ600 บาทก็ น่าจะใช้ได้ นะครับน่าจะเชื่อได้นะครับ สมมติถ้าเรามั่นใจว่าตัวนี้ใช้ได้นะครับเราลองทดลองต่อครับทดสอบต่อ เขาบอกว่าเงื่อนไขต่อมาคือถ้าหากประกันสังคม นะครับเกิน750 บาทให้หักแค่เพียง750 บาทคือหักไม่เกิน750 บาท นะครับซึ่งในที่นี้ได้625 บาท นะครับเราก็เอามาคำนวณหาเลยครับว่าจะมีรายได้คงเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับโดยเอาเงินเดือน ลบด้วยค่าประกันสังคมที่เราคำนวณได้เมื่อกี้นี้นะครับได้คำตอบมาที่ 11,875 บาท นะครับค่าคำนวณตัวนี้น่าเชื่อถือใช้ได้ นะครับก็ น่าจะมาเขียนโปรแกรมได้ ขั้นตอนต่อมาครับคือการเริ่มเขียนโปรแกรมแล้วนะครับเราเอาโปรแกรม ขั้นตอนที่ได้นั้นเอามาเขียนเป็นโปรแกรมอย่างหยาบนะครับอันดับแรกเริ่มต้นโดยการ เริ่มต้นโปรแกรมครับ นะเริ่มต้นโปรแกรม นะจากนั้นกำหนดค่าตัวแปรครับ นี่คือขั้นตอนอย่างหยาบนะครับกำหนดค่าตัวแปร นะทำการรับเงินเดือนรับค่าของเงินเดือนครับเข้ามาว่าเงินเดือนเท่าไหร่ นะจากนั้น ทำการรับค่าประกันสังคมครับว่ามีอัตราเรทอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วค่อยคำนวณหาเงินประกันสังคม นะ ถ้าเกิน750 บาทก็คิดแค่เพียง700ครับถ้าไม่เกินก็ข้ามไปนะครับจากนั้น ขั้นตอนที่7ครับคำนวณหาเงินคงเหลือครับ หลังหักประกันสังคม นะและก็แสดงผลเงินของ ค่าประกันสังคมกับเงินคงเหลือ แล้วก็จบโปรแกรมไป นะครับลองคิดวิเคราะห์ดูครับว่าอย่างหยาบที่เราเขียนขึ้นมานี้ จะสามารถ ใช้ได้ไหมเหมาะสมไหมที่จะเป็นโปรแกรมนะครับถ้าขั้นตอนมีเหตุมีผลเรียงลำดับได้อย่างถูกต้องเราพัฒนาต่อครับเป็นอย่างละเอียด โดยการแมปสังเกตนะครับว่าจำนวนข้อยังคงเท่าเดิม นะครับเริ่มต้นด้วยการ start ตัวโปรแกรมนะครับ จากนั้นกำหนดค่าตัวแปรครับเริ่มใส่รายละเอียดเข้าไปครับ นะว่าจะมีตัวแปรอะไรบ้าง salary social r social แล้วก็ money นะเริ่มใส่รายละเอียดลงไปนะครับเก็บเป็นอะไรเก็บเป็นทศนิยมนะเป็นเลขทศนิยมนะจากนั้นทำการรับค่าเงินเดือนครับเงินเดือนที่ได้จะเก็บใส่ตัวแปร salary นะครับคือตัวแปรที่ใช้เก็บค่าเงินเดือนนะครับรับค่าอัตราประกันสังคมครับโดยเก็บไว้ในตัวแปร social R นะครับจากนั้นคำนวณหาค่าประกันสังคมครับตอนนี้ต้องระบุสูตรได้แล้วครับว่า social เท่ากับ salary คูณ social R นะครับเอาเงินเดือนคูณด้วยอัตราประกันสังคมถ้าประกันสังคมให้เป็นอัตราร้อยละก็จะต้องใส่หารด้วย100ด้วยอย่าลืมนะครับจากนั้นตรวจสอบว่าค่าของประกันสังคมที่เราคำนวณได้เมื่อกี้มากกว่า750ไหมถ้ามากกว่าจริงเราจะกำหนดให้ Social R มี Social มีค่าแค่750ครับไม่ให้เกินนี้แต่ถ้าไม่จริงก็ข้ามไปทำข้อ7เลยครับเพราะนั้นคำนวณโซเชียลได้เท่าไหร่นะครับเมื่อข้ามไปทำขั้นตอนที่7ก็หมายความว่าก็ใช้ค่าโซเชียลตามเท่านั้นนะอย่างเมื่อกี้เราคำนวณได้625บาทก็แปลว่าใช้625บาทนะแล้วคำนวณครับว่าเงินคงเหลือหลังหักประกันสังคมนี่เป็นกี่บาทนะโดยใช้สูตรว่า money เท่ากับ salary คือเงินเดือนลบด้วยค่าประกันสังคมนะครับการเขียนอย่างนี้นะครับหมายความว่าเราเอาค่าทางขวามาเก็บไว้ที่ฝั่งทางซ้ายนะก็คือเอา social ลบโทษครับเอา salary ลบด้วย social ก่อนได้เท่าไหร่แล้วค่อยเก็บไว้ที่ money นะครับเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่า output ของโจทย์ต้องการให้คำนวณหาประกันสังคมก็ต้องมีการแสดงผลครับเงินค่าประกันสังคมแล้วก็แสดงผลเงินคงเหลือครับของพนักงานจึงจบโปรแกรมไปนี่เป็นการเขียนโปรแกรมอย่างหยาบและอย่างละเอียดนะครับเรายังคงฝั่งทางด้านขวาเอาไว้นะครับให้เห็นตัวอย่างว่าเมื่อเราเขียนโปรแกรมอย่างละเอียดแล้วเนี่ยนะครับแล้วมีรูปแบบที่เราเชื่อถือได้ว่าถูกต้องนะครับตัวนี้ตกหาร100ไป นะครับเราจะทำการ map ครับ เราจะทำการ map เป็นคำสั่งเทียมครับนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็มีการประกาศค่า นะครับมีการประกาศค่าคือขั้นตอนที่2นะครับ สำหรับภาษา Visual Basic บรรทัดนี้อาจจะต้องเขียนใหม่เป็น dim นะครับ salary นะครับ social r social money as นะครับ single นะครับบรรทัดนี้ก็คือการประกาศค่าตัวแปร social social r social แล้วก็ money นะครับเป็นข้อมูลประเภท single นะครับคือเลขจำนวนจริงนะครับจะมีทศนิยม แล้วทำการรับค่าครับ จาก รับค่าเงินเดือนนะครับเก็บไว้ในตัวแปร salary นะครับ คือตัวนี้ นะครับ ทำการรับค่าประกันสังคมเก็บไว้ในตัวแปร social r นะครับ คือตัวนี้ นะครับ ทำการคำนวณครับด้วยสูตรนะคือตัวนี้นะครับ ตรวจสอบครับว่าโซเชียลมากกว่า 75ไหม750ไหมนะครับ ถ้าจริงก็ให้โซเชียลเท่ากับ750ตัวนี้ตกหล่นไปนิดนึงครับโซเชียลเท่ากับ750นะ แต่ถ้าไม่จริงก็ข้ามไปคือไม่มีอะไรให้ทำนะครับจากนั้นขั้นตอนที่7ครับคำนวณหาเงินคงเหลือครับ โดยเอาเงินเดือนลบด้วยค่าประกันสังคม นะครับ แล้วก็ทำการ แสดงผลครับ เงินประกันสังคมแสดงผล เงินคงเหลือของพนักงานนะครับ ซึ่งภาษา pseudocode ตัวนี้นะครับเราเป็นภาษากลางๆนะครับผสมผสานระหว่างภาษา C กับภาษา Pascal นะครับ ซึ่งตัวอย่างก็จะเห็นว่าเวลาเราจะไปใช้จริงแล้วก็ค่อยไปแมปกันอีกทีนึงครับเป็นภาษาอะไรก็ได้ครับ จากนั้นทดสอบลองใส่ข้อมูลเข้าไปดูครับรันโปรแกรมแล้วลองใส่ข้อมูลไปดูว่า สามารถรันได้ถูกต้องไหมถ้ารันถูกต้องก็น่าจะเชื่อถือได้ นะครับ จบในส่วนของ การนำเสนอในวันนี้นะครับก็เข้าใจว่านักศึกษาเองคงจะสามารถที่จะนำเอาแนวความคิดในการแก้ปัญหานะครับทางคอมพิวเตอร์นี่เอาไปใช้ในการประยุกต์เพื่อฝึกในส่วนของการเรียนการสอนนะครับในรายวิชาการโปรแกรมวิชวลนี้ไว้ได้นะครับ อยากจะให้ทำการฝึกฝนนะครับ นักศึกษาจะได้พบเห็นว่าตัวเองมีจุดบอดจุดบกพร่องตรงไหนนะครับการฝึกในเรื่องกระบวนการคิดไม่สามารถที่จะดูแล้วจำ และจะจำไปคิดได้เสมอไปนะครับมันเป็นวิชาที่ว่าด้วยวิธีการทักษะ ต้องเกิดจากกระบวนการคิดและคิดเอง นะครับ ก็วันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ